ORSEN by Eloop EW ห้าสิบสอง วางปุ๊บ ชาร์จปั๊บทันที Fast Wireless Charging ซะด้วย Yes ฮ่าฮ่า Infinity สวัสดีครับ ผมเพื่อนซี้ตัวแสบครับ มาต่ออีกหนึ่งรุ่นในซีรีส์ของ Power Bank ORSEN by Eloop นะครับ ตัวนี้จะคล้ายๆกับตัวที่แล้วที่ผมรีวิวไป EW ห้าสิบสี่ แต่ตัวนี้ชื่อรุ่นว่า EW ห้าสิบสอง นะครับ มันจะอ่าเล็กเหมือนกันนะครับทำงานแทบจะเหมือนกันเลย แต่ต่างกันแค่รูปทรงเท่านั้นเองมั้งครับ ทุกอย่างเหมือนกันแบบ ผมเรียกว่าฝาแฝดเลยก็ว่าได้เหมือนกันมากๆนะครับ แล้วแต่คนชอบนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันดีกว่าครับว่ารูปร่างหน้าตาเขาเป็นยังไงการทำงานเป็นยังไง บอกเลยว่าเหมือนห้าสี่เป๊ะเลยอ่ะพูดง่ายๆอ่ะ <laughs> มาแกะกล่องกันเลยครับ ORSEN by Eloop EW ห้าสิบสอง ครับ ตัวนี้เป็นสีขาวนะครับ เป็น Magnetic Wireless Charge ด้วยนะครับ เหมือนตัวเก่าเลยบอกแล้วเป๊ะทุกอย่างนะครับ แต่แต่แค่รูปร่างเท่านั้นนะครับ มาแกะกล่องดูกันครับ นี่ก็เป็นตัว power bank ใส่ถุงมาอย่างดีเลยนะครับนี่อ่ะเดี๋ยวดูกันนะครับว่าในกล่องมีอะไรมาบ้างนะครับอ่าแน่นอนนี้ก็ต้องเป็นพวกคู่มือคู่มืออ่ามีถุงมาให้มีสายชาร์จเป็น Type C สองข้าง และก็คู่มือนะครับอ่าในหนึ่งกล่องเป็นแบบนี้เหมือนกันเป๊ะเลยมาดูรูปทรงของเขานะครับ ตัวนี้ผมรู้สึกนะครับว่าเขาเน้นให้เป็นแบบวางชาร์จเห็นไหมครับ เรียบแป้นไม่มีอะไรเลยนะครับ เป็นแบบเน้นเน้นการวางชาร์จนะครับ แต่มันก็เป็นระบบแม่เหล็กที่บอกไป มันก็สามารถติดกับโทรศัพท์และชาร์จได้เลยนะครับ ซึ่งทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลย iPhone สอง สิบสาม ติดได้เลย iPhone รุ่นอื่น หรือว่า Android รุ่นอื่นต้องหาเคสมาใส่นะครับ มาที่รอบตัวนี้เรียบแป้นไม่มีอะไรเลยนะครับรอบๆปับปับปับมีด้านล่างอันเดียวครับ ทั้งหมดอยู่ที่ด้านล่างหมดเลยนะครับ ช่องจับสายชาร์จ in และ out ช่องเดียวกัน Type C นะครับ แล้วก็ปุ่มนี่แบบเปิดปิดให้มันทำงานอย่างนี้ดูสถานะแบตเตอรี่นะครับ เหมือนนี้แบตเต็มอยู่ไม่มีปัญหาใช้ได้ยาวๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้เปิดเพื่อตั้งแนวตั้งแนวนอน เป๊ะเลยไหมเหมือน EW ห้าสิบสี่ เป๊ะเลย แตกต่างกันที่รูปร่างสีตรงนี้แค่นั้นเองเท่านั้นนะครับ โอ้โห มันฝาแฝดชัดๆเลยนะครับ นี่เหมือนแม้กระทั่งสเปคอะครับ คิดดูสิครับ ความจุอยู่ที่ หมื่น มิลลิแอมป์ครับกำลังชาร์จสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ วัตต์เช่นกันนะครับ เมื่อเสียบสายนะครับ ถ้าเป็น iPhone และ Android ก็ใช้ได้ลดหลั่นลงมาเท่ากันเป๊ะเลย เจ็ดจุดห้า กับ สิบห้า เป๊ะๆทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า กรัมครับฝาแฝดชัดๆครับ รูปร่างต่างกันอย่างเดียว แล้วแต่ความชอบแค่นั้นจริงๆเลยนะครับ และแน่นอนเหมือนเดิมครับระบบ automatic ครับ ตรงนี้ไม่ต้องกดเปิดก่อนนะครับ เราเอามือถือเราวางไว้ได้เลยครับเดี๋ยวไม่เห็นอ่ะนี่ดูนะครับ เอาโฟกัสมือผมอีกอ่ะนี่เห็นไหมครับ เปิดทันทีเลยครับ ไม่ต้องกดเปิดเลย วางปุ๊บเปิดปั๊บเลยแค่นั้นเองง่ายๆย้ำเตือนอีกครั้งเผื่อจะหลงลืมกันเพราะตรงนี้เข้าใจผิดกันบ่อยครับกำลังชาร์จสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ วัตต์ครับหมายความว่าต้องเสียบสายชาร์จเข้าทางนี้นะครับ Type C Type C เสียบสายเข้าด้วยกันปุ๊บจะได้ ยี่สิบ วัตต์ครับแต่ถ้าชาร์จแบบ wireless แบบนี้นะครับถ้าเป็น iPhone จะได้ เจ็ดจุดห้า วัตต์เท่านั้นแต่ถ้าเกิดเป็น Android อย่างนี้จะได้สูงสุดที่ สิบห้า วัตต์นะครับแต่ สิบห้า วัตต์ก็เป็น Fast Wireless Charging แล้วเมื่อกี้ขึ้นเห็นไหมครับ เพียงพอที่จะแบบชาร์จให้เต็มเร็วอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าอยากเร็วขั้นสุดแบบจีเลย ยี่สิบ วัตต์เต็มพิกัดก็ต้องเอาสายชาร์จมาเสียบนะครับ ตัวนี้ไม่มีสีให้เลือกนะครับ เป็นสีขาวเปล่าๆเพียวๆแบบนี้เท่านั้นเลยนะครับ ส่วนตัวผมรู้สึกว่าคนที่ชอบ iPhone นะน่าจะชอบตัวนี้ เพราะว่ามันมี feel คล้ายๆพวก iPhone พวก iPad พวก iPod ต่างๆ ที่มันจะเป็นสีขาวๆนูนๆประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดคนที่ชอบสีขาวอยู่แล้วก็ใช้ได้นะครับ เพราะมันใช้ได้ทุกรุ่นเหมือนที่บอกไปนะครับ ถ้าเกิดเป็นโทรศัพท์ Android หรือว่า iPhone รุ่นอื่นๆที่ไม่ใช่ สิบสอง สิบสาม ต้องหาเคสมาใส่ เราจะสามารถเอาตัวเนี้ยติดไว้ข้างหลังอย่างนี้ครับ ติดไว้เลย แล้วก็ถือไปไหนมาไหนพกพาใช้ได้เลยอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่หาเคสมาใส่หรือไม่ใช่เวอร์ชันสามมันจะหล่นนะครับ มันจะไม่ติดแบบนี้นะครับ แต่ก็มีปัญหานี่มันทำเรียบเป็นผมบอกครับ เน้นวางระวางแล้วก็ชาร์จแบบนี้ก็ได้เลยเหมือนกัน จุดขายของตัวนี้ก็คือน้ำหนักเบาเน้นพกพาครับ เพราะว่ามันเล็กกระทัดรัดนิดเดียวน้ำหนักเบาด้วยเวลาใส่กระเป๋าแล้วมันไม่หนักเกินไปนะครับ ความจุก็ตั้ง หมื่น นะ ถือว่าเยอะอยู่นะครับ โทรศัพท์ทุกวันนี้มาตรฐานแบตประมาณ สามพันห้าร้อย ถึง ห้าพัน นะครับ ก็ชาร์จได้ สองถึงสาม ครั้งเลยนะ ถือว่าโอเค เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจผมมาลิสต์สินค้าไว้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ตัวนี้ผมจะไปเร็วไม่ได้พูดอะไรมาก เพราะว่ามันคล้ายกับตัวเก่าที่รีวิวไป แล้วก็มันจะมีมันทำอะไรไม่ได้ power bank อะนะครับ มันก็แค่เสียบชาร์จแล้วก็รู้ว่าชาร์จไฟเข้าอะไรเท่าไหร่ยังไงแบบไหนนะครับ เหมือนที่บอกไปว่าที่เหลือมันอยู่ที่ความชอบส่วนบุคคลเลย คนชอบสีนี้ชอบทรงแบบนี้ชอบความจุอะไรอย่างนี้ ลองเลือกดูตามการใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ผมแนะนำนะครับว่าสำหรับเน้นพกพาสำหรับคนที่ต้องพกติดกระเป๋าไว้เป็นประจำ ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์มากกว่าตัวใหญ่ๆที่ความจุเยอะๆแต่ว่าหนักแบบเต็มอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้เน้นพกพานะครับสะดวกสบายเน้นเบาเน้นพลิ้วอะพูดง่ายๆนะเยี่ยมถ้าสนใจนะครับลิงก์สินค้าอยู่ที่ใต้วิดีโอไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ เรื่อง power bank ครับ ขึ้นชื่อว่า Eloop นี้หายห่วงสบายใจได้ครับ นี่คือ ORSEN by Eloop นะครับ EW ห้าสิบสอง จำชื่อรุ่นไว้ให้ดีนะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้านะครับผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ตามและกดกระดิ่งช่องของผมไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดมีของเจ๋งๆไปใหม่ๆจะเอามาให้เพื่อนดูอย่างแน่นอนครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปซีรีส์ของ power bank นี้ยังไม่จบนะครับ นี่เพิ่งตัวที่ สอง เองจากทั้งหมด เจ็ด ตัว ไม่ใช่ตัวที่ สอง ตัวที่สามดิผมก็ อี วี ห้า แต่ก่อนนู่นไปแล้วนะครับ ก็เป็นตัวที่ สาม จาก เจ็ด ตัวทั้งหมดนะครับ เหลืออีกตั้ง สี่ ตัวเนี่ยรอติดตามดูนะครับ ตัวต่อไปสำหรับคนที่ชอบความจุเยอะๆหน่อยนะอ่าอันนี้ความจุเล็กได้พกพาแล้ว ต่อไปจะตัวใหญ่ขึ้นและความจุเยอะขึ้นนะครับรอติดตามดูว่าจะเป็นตัวไหนต่อไปนะครับ เจอกันวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ นี่ อี ดับเบิลยู ห้าสอง นะจ๊ะ ตัวนี้